ครับ ได้ นะครับวันนี้น้องๆโรงเรียนจ่ามารวมตรงนี้ครับนะครับในวันแสดงจริงนะครับจะให้นักประคันเป็นคนบินฉะนั้นวันนี้ให้นักประคันเป็นคนซ้อมนะครับเครื่องนี้การตอบสนองในการเลี้ยวนี่เร็วมากฉะนั้น การใช้ bank control คือทางซ้ายทางขวาเนี่ยนะครับ พยายาม เลี้ยวน้อยๆนะครับ ในการทำ loop อะไรดีมากเลย นะครับเชิญดูนะครับ ใกล้ๆกล้อง บินมาใกล้ๆบินมาใกล้ๆทำเหนือสนามบอล ครับบินผ่านแสงเหนือสนามบอล
อ่าอือ
เสียงอะไรก่อน